กระทรวงแรงงานเขาเห็นชอบมาตรการดูแลแรงงานกัมพูชาพี่น้องครับนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานป้ายแดงเลยทีเดียวครับท่านก็ออกมาเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงแรงงานและกระทรวงมหาดไทยพิจารณาดำเนินมาตรการผ่อนผันให้คนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสามารถอยู่ในราชอาณาจักรและทำงานได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันทางกระทรวงแรงงานจึงมีมติให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาทั้งหลายที่ถือบัตรผ่านแดนทั้งที่มีอายุหรือว่าหมดอายุกันไปแล้วซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำงานในประเทศไทยตามมาตรา 64 แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและการอนุญาตให้พำนักในเขตพื้นที่ชายแดนที่ได้รับอนุญาตสิ้นสุดดังนี้คือผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นการชั่วคราวเพื่อการทำงานได้อีก 6 เดือนหรือจนกว่าด่านจะเปิดครับรวมทั้งยกเว้นโทษเปรียบเทียบปรับสำหรับกรณีอยู่ในราชอาณาจักรไทยเกินระยะเวลาที่กำหนดโดยให้ยื่นคำขออนุญาตทำงานพร้อมเอกสารหลักฐานที่กรมการจัดหางานกำหนดไว้โดยชำระค่ายื่นคำขอ100 บาทเท่านั้นเองและค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน225 บาทได้รับอนุญาตให้ทำงานครั้งละ90 วันครับทีนี้กรณีการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดลงแต่ใบอนุญาตทำงานยังมีอายุให้ใบอนุญาตทำงานดังกล่าวใช้ได้ต่อไปครับจนกว่าจะสิ้นสุดใบอนุญาตทำงานอันนี้สามารถเปลี่ยนและเพิ่มนายจ้างได้ไม่เกิน3 รายภายในจังหวัดที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานและคนต่างด้าวต้องมารายงานตัวต่อตรวจคนเข้าเมืองทุก30 วันด้วยนะครับอย่าลืมกันก็แล้วกันทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลก็มีผลตั้งแต่7 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับพี่น้อง